สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมหญ้าเกล็ดหอยนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นไม้ทอดเลื้อยไปตามดินค่ะเพื่อนๆนะคะ เขาจะมีลำต้น เป็นลำต้นกลมเนี่ยค่ะ แล้วก็มีใบ3ใบนี่นะคะ ประดับไว้นะคะ เป็นแบบรูปหัวใจอะค่ะ3ใบเลยนะคะ เขาจะมีขนขึ้นตาม ลำต้นของเขาแล้วก็ใบของเขานะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ ประโยชน์ของเขานะคะ เพื่อนๆ ปลูกเป็นไม้ คลุมดินค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ให้แผ่กระจายไปเยอะๆเลยค่ะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ เป็นไม้คลุมดินค่ะ ไม่ให้ฝนชะหน้าดินด้วยเนาะเพื่อนๆเนาะ ไม่เลอะด้วยเวลาเราเดินสนามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีมากเลยค่ะ เป็นแหล่งอาหารสัตว์แทะเล็มพวกโคกระบือนะคะ จะชอบมากนะคะ สรรพคุณของเขาก็มีนะคะ เพื่อนๆหญ้าเกล็ดหอยอะค่ะ ใช้ทั้งต้นเลยนะคะ เพื่อนๆเป็นยาดับพิษร้อนค่ะ แก้อาการร้อนในกระหายน้ำนะคะ ช่วยฟอกโลหิตเป็นยาแก้ไอขับปัสสาวะ แก้ดีพิการด้วยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ บริเวณนี้นะคะ มันจะมีอันนี้คือหญ้าเกล็ดหอยใช่ไหมคะ และตัวนี้จะเป็นจำได้ไหมคะ คืออะไร หญ้าลิ้นงูค่ะ ตัวนี้หญ้าลิ้นงูนะคะ และอันนี้ก็เป็น หญ้ากาบหอยตัวเมียค่ะ เห็นไหมคะ ที่เดียวกันมันขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ และที่สำคัญมันก็จะมีต้นนี้ด้วยค่ะ นี่ ใต้ใบ <laughs> บริเวณนี้มีเยอะมากค่ะ มีหลายใบนะคะ มีหลายอย่างมากค่ะ ให้เพื่อนๆลองดูนะคะ สนามหญ้าที่บ้านหรือว่าดินที่ เป็นดินว่างเปล่าแล้วก็มีหญ้าขึ้นลองสังเกตดูค่ะ มันจะมีหญ้าชนิดไหนอยู่บ้างนะคะ เราได้รู้จักชื่อค่ะเพื่อนๆนะคะ ว่าเขาชื่อว่าอะไรบ้างเนาะ ศิระเป็นคนอยากรู้ชื่อของต้นหญ้าค่ะ ก็เลย search หาดูค่ะ พวกใน Google นะคะเพื่อนๆ แล้วก็บางทีก็สอบถามเพื่อนๆบ้างเหมือนกันนะคะ ในเพจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ